ยอดเงินรางวัลลูกยางสาวไทยจากผลงานชนะ5เกมเรียกได้ว่าได้จบการแข่งขันกันเป็นที่เรียบร้อยซึ่งวอลเล่บอลหญิงทีมชาติไทยจบการแข่งขันในวอลเล่บอลเนชั่นหีก v n l ี2022ด้วยอันดับที่8หลังแพ้ให้กับตุรกีเจ้าภาพของรอบไฟนอลด้วยสกอร์1-3เซตในรอบก่อนรองชนะเลิศ สนามอันคาราสปอร์ทอนในกรุงอันคาราทีมสาวไทยผ่านเข้ารอบสุดท้ายหรือรอบไฟนอลของศึกเนชั่นลีกได้เป็นครั้งแรกด้วยการทำผลงานชนะ5แพ้7และจบอันดับ8จากรอบแรกขณะเดียวกันในวีแอนแนลยังมีเงินรางวัลในแต่ละนัดให้กับทุกทีมที่ลงแข่งขัน เป็นจำนวน13,750เหสรียญสหรัฐประมาณ5,000 0 0บาทโดยแบ่งเป็นทีมชนะรับไป9,500เหรียญสหรัฐประมาณ3.4 0 0 0 0แสนบาทและทีมแพ้รับไป4,250เหรียญสหรัฐประมาณ1.5 0 0 0 0แสนบาทโดยผลงานของทีมสาวไทยลงสนามไปทั้งหมด12นัดในรอบแรก คาชัยชนะไปได้5เกมรับเงินรางวัลไป47,500เหรียญสหรัฐประมาณ1.7ล้านบาทและแพ้ไป7เกมรับไปทั้งหมด29,750เหรียญสหรัฐประมาณ1ล้านบาทรวมเงินรางวัลที่รับจากรอบแรกทั้งหมด77,250เหรียญสหรัฐประมาณ2.8ล้านบาท รวมไปถึงผลงานในการผ่านเข้ารอบไฟนอลและจบการแข่งขันในอันดับ8ทางมีงแอนนวยังมีเงินรางวัลมอบให้อีก40,000เหรียญสหรัฐประมาณ1.4ล้านบาทรวมแล้วทีมสาวไทยรับเงินรางวัลจากรายการนี้ทั้งหมด111,7250เหรียญสหรัฐประมาณ4.2ล้านบาท นอกจากนี้เอสผู้สนับสนุนหลักของทีมชาติไทยยังมอบเงินรางวัลพิเศษ1ล้านบาทในการลงเล่นในรอบไฟนอลของศึก V&NL นอีกด้วย